ครับ
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน
จีนน้ำยาป่า เอาอะไรเนี่ยไม่ต้องสั่งแล้วค่ะเกาเหลาไม่ใส่ไม่ใส่เนื้อสัตว์ ผัดผักไหม ไปไปไป
ตามตามสบายเลยครับตามสบายเลย เราอยู่แบบธรรมชาติที่สุด
อะไรอะเกาเหลา พี่อ่านกินอะไร ตายแล้วแต่อะไรบ้างเลยอะ ผัดซีอิ๊วกันค่ะ ไก่
แล้วก็จ่ายเงิน ผ่าน เพราะว่าพอจ่ายเงินปุ๊บร้านก็ได้กระเป๋าเฮียได้บิตคอยน์ด้วยถูกกันก็เอามาเก็บ
ไหนครับ วัดใหญ่ชัยมังคลวันนี้เรามาไหว้พระเก้าวัดกันครับไปเลยครับ
สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อสาบานต่อหน้าหลวงพ่อสองคนดังถูกเทียนที่ต่อสองคนดังถูกเทียนที่ต่อหวังพรจากบุญหลวงพ่อหวังพรจากบุญหลวงพ่อบนบานขอความรักยั่งยืน
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ตังโขปนะภะคะวันตัง เอวังกัลยาโน กิตติสัทโธ อัพภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ไฟุ้งไปแล้วดังนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อรหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชา และจรณะสุขโต เป็นผู้ไปแล้ว
เหมือนเป็นดารา พยายามเดินเรียบร้อย นี่แต่ตรงนี้สวยด้วย
หน้าบังหน้าบัง หามุมหามุม มองไม่เห็นเลยมุมซ้ายมุมซ้ายมุมซ้าย
ไม่เห็นอ่ะ นี่ก็ครอบครัวmoomallนะคะ ก็มาถวายห่มผ้าถวายพระนอนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็ขอผลบุญเนี้ยค่ะ ส่งผลให้กับพี่น้องครอบครัวmoomallทุกๆคนทุกๆท่านทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ขอให้มีความสุขความสนุกความสำเร็จ แล้วก็ร่ำรวยไปกับmoomallพร้อมๆกันทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ
สาธุ
เอาค่ะ คุณณเดชน์มาเลย พร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก็ขอให้ครอบครัวmoomallทุกคนนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องลูกหลานของเราทุกคนมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและก็ทางธรรมนะคะ ขอให้มีความสำเร็จความร่ำรวยความสมหวังทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ขอให้มีความเจริญความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะขอให้
เหตุอย่างนี้ พระผู้มี พระภาคเจ้านั้น อรหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชา และจรณะสุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกาวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโร ปุริสธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่าง ไม่มีใคร ยิ่งกว่าสัตถาเทวมนุษย์สานัง เป็นครูผู้สอนของเทว
ติดเห็นไหมติดติด
อ่าต้องอย่างนี้ มีติดด้วยเหรอเล่นไฟฟ้าสถิตกันนี่นา เล่นหลักวิทยาศาสตร์กันเหรอ
ผมติดแล้วเนี่ย
เอาติดด้วย
มันติดมืออ่ะ
นี่เขาโอ้ผมติดแล้วผม
เอ้า นี่จุดหาเลขเหรอเพิ่งออกไปเมื่อวันแล้ว นี่แหละแปะไว้ตรงนี้แหละเอาละครับ
ไม่มีสมาธิ ทำสมาธิ
ฮะขูดให้มันเกิดไฟฟ้าสถิต
ยิ้มหน่อยค่ะ หนุ่มๆสาวๆหนึ่งสอง
นี่ไงเก้าฟ้า
เอาใหม่เอาใหม่อีกรูปหนึ่ง หนึ่ง สอง
หาหาหามุมกันนะ หามุมกันเอา
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอนะถ่ายวิดีโอนะ
อืม เรามีสมาธิมีสมาธิ
ฮะ ไม่สมาธิเหรอ ตั้งบนยอดเลย นั่นเรื่อง
นะ นั่น
เดี๋ยวติดเข้าตู้ไปจะได้หนึ่งช่อง
ติดแล้ว ว้าวนกบินต่ำที่เกือบโดนหัว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะระนะราภิตังเอวังนะระเทเวหิภูชิตังนะรานังกามะเกหิ นะมามิสุขิตังทินังกายะปุตตัง
ข้าพเจ้าชื่อ นางสาวจินภา บ้านบางจังหวัดนนทบุรี ข้าพเจ้า และเพื่อนๆตั้งใจเดินทางมากราบสักการะ บูชาพระมหาพระมงคลบพิตร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
เทพทุกพระองค์
เทพทุกพระองค์
เทพเทวดาฟ้าดินทั้งสิบหกชั้นฟ้า
เทพเทวดาฟ้าดินทั้งหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
สิบสี่เมืองบาดาล
สี่เมืองบาดาล
และเมืองบริวาร
และเมืองบริวาร
ท่านเจ้าที่เจ้าทางทุกๆพระองค์
ท่านเจ้าที่เจ้าทางทุกๆพระองค์
ทุกๆพระญาณบารมี
พระญาณบารมี
องค์พ่อปู่พญานาคราช
พ่อปู่พญานาคราช
ทุกๆพระองค์ทุกๆพระญาณบารมี ที่คุ้มครองเทวสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้
ที่คุ้มครองเทวสถานอันศักดิ์สิทธิ์
และที่อยู่ทั่วทุกทิศานุทิศทั่วสากลจักรวาล
และที่อยู่ทั่วทุกสารทิศทั่วจักรวาล
ลูกขอน้อมกราบถวายพระพร
ลูกขอน้อมกราบถวายพระพร
ขอทุกๆพระองค์ จงทรงเปี่ยมด้วยพระญาณบารมี
จงทรงเปี่ยมด้วยพระญาณบารมี
จงทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา
จงทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา
จงทรงเปี่ยมด้วยความสุข
จงทรงเปี่ยมด้วยความสุข
วันนี้ลูกตั้งใจนำดอกไม้ธูปเทียน
วันนี้ลูกตั้งใจนำดอกไม้ธูปเทียน
มากราบสักการะ
มากราบสักการะ
ด้วยใจนอบน้อมบูชา
ด้วยใจนอบน้อมบูชา
วันนี้ลูก
วันนี้
และเพื่อนๆตั้งใจมากราบขอพร
และเพื่อน ตั้งใจมากราบขอพร
ขอให้ลูกทุกๆคน
ขอให้ลูกทุกๆคน
ขอให้ครอบครัวลูกทุกๆคน
ขอให้ครอบครัวลูกทุกๆคน
พบแต่สิ่งที่ดี
พบแต่สิ่งที่ดี
พบแต่สิ่งที่เป็นมงคล
พบแต่สิ่งที่เป็นมงคล
ไม่มีความทุกข์
ไม่มีความทุกข์
มีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม
มีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม
มีความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม
มีความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม
ขอให้ลูกและครอบครัวทุกคน
ขอให้ลูกและครอบครัวทุกคน
พบแต่สิ่งที่ดี
พบแต่สิ่งที่ดี
สิ่งที่เป็นมงคล
สิ่งที่เป็นมงคล
ไม่มีความทุกข์
ไม่มีความทุกข์
หมดหนี้หมดสิน
หมดหนี้หมดสิน
เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ
เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ
สุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ
สุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ
คำว่าไม่มี
คำว่าไม่มี
คำว่าไม่ดี
คำว่าไม่ดี
คำว่าไม่ได้
คำว่าไม่ได้
จงอย่าปรากฏกับตัวลูกและครอบครัว
จงอย่าปรากฏแก่ตัวลูกและครอบครัว
ตราบเข้าเข้าสู่พระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้านี้เทอญ
ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้า
เฮงเฮงรวยรวย
เฮงรวยรวย
หมดหนี้หมดสิน
หมดหนี้หมดสิน
สำเร็จเป็นจริงดังปาฏิหาริย์
สำเร็จเป็นจริงดังปาฏิหาริย์
สารพัดศัตรูวินาศสันติ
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 น้อมกราบสาธุสาธุสาธุ
นั่งถ่ายได้ก็คงดี
สวยเหรอ
นั่งไว้ค่ะ
ต้องกำแพงนี้เลย ต้องมุมนี้เลย
รวมกันหมดแยกกันแยกกันห่างๆสวยอ่ะครบไหม
เป็นผู้หญิงพอไหมคะ
เดินไม่เคยเป็นผู้หญิง
อะไรบ้างคะ
อ่าน้ำแดง
แดงค่ะ
แดงด้วยนะ
เชิญก่อนค่ะ
แดง
เอาน้ำเขียว
แดงค่ะ แดงค่ะ
ส้มส้ม
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรบ้างนะ
สีแห้งแล้ว
โค้กดีกว่า
สไปร์ มีไหม
สไปด้วยสไปด้วย
สีเขียวอ้าวสีเขียวหายไปแล้วเหรอ
เขียวเป๊ปซี่เป๊ปซี่
สีเขียวมาเขียวมา
คั่วร้อย คู่ร้อยการตลาดป้า
ลุงซื้อหากลับ
เห็นไหมคนละร้อยนี่ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยเดียว
มันมีบุญนะ
เท่าไหร่คะลุง
เท่าไหร่ครับ
อ้าวไม่มีคนจ่ายกัน
เดี๋ยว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 เอาเรื่อง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดไหม
ไม่ต้องถามลุงก่อนแบงค์พันมีทอนไหม
ว้าว
ไม่มีเอาหน่อยปะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะลุง
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
จะตุ
จตุ
ปัจจยาทีนิ
ปัจจยาทีนิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จะตุ
จตุ
ปัจจยาทีนิ
ปัจจยาทีนิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าพ เอาวางลงต่อไปคุณโยมรับที่กรวดน้ำตั้งใจกรวดน้ำกันนะถ้าไม่พอที่เพิ่มได้เลย วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเพทานังโอปะกาปติอิทิตังปาทิตังตุมหังเจปะเมวะตะเมชะโตสัพเพปุเรนตุตังปปะจันโทปนะระโตยะธามณิโชติระโตยะถาสัพพิติโอวิวาจันตุตปะโรโคปิตาสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี
ขนาดใหญ่โยนลงเม็ดได้นะ อ๋อค่ะ จ้ะ
Say hi.
ค่ะ
โทนทั้งโทน
ทำไมก็ใส่แขนซ้ายกันหมดเลยอะได้
แล้วยื่นแขนซ้ายนี่ไงพี่ณเดชน์แขนขวา
ก็แขนขวา นี่แขนซ้าย ผู้หญิงใส่แขนซ้ายเหรอ
นี่เราดูภาพนี้เพราะว่าเมื่อวานนั้นเราไปวัดใหญ่วัดป่าเลไลมา
เพราะเราใส่แขนซ้ายเพราะว่า โค้ชโค้ชกุ้งบอกว่า เราต้องหยิบหยิบรางวัล
สอง เอาใหม่ หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง โอเค
เออมีแต่ไฮโดรเจนเหรอคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาทำกิจกรรมร่วมกันกับสิ่งดีๆกับ moomall นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
อยุธยา
ครับ วันนี้นะครับ moomall พวกเราก็มากราบไหว้นมัสการขอความเป็นสิริมงคลนะครับ ให้กับพวกเราชาว moomall ทุกๆคนนะครับ แล้ววันนี้นะครับแพลตฟอร์มเราเติบโตขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นมากๆครับต่อและต่อไปก็จะมีสินค้าร้านค้าบริการมากมายเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มเรายังไงคะก็อย่าพลาดนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมไปทักหาเจ้าของคลิปนี้นะครับ แล้วก็แล้วมาร่วมแพลตฟอร์มดีๆร่วมกันกับเรานะครับขอบคุณครับ
ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย
เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน
เย้
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe